แพ็กเกจก็สวย
เอาน้ำมาให้น้องพอดีเลยอ่ะ
ไปซื้อกัญชา
ข้าวพร้อมน้ำเลยอะ
นี่เขาอยู่ข้างหลังหลังบริษัทเลย
แม่เอาละแม่
หลังเซเว่นมันเป็นข้างในมันเป็นสามเหลี่ยม
ที่เลี้ยวเข้าไปข้างใน
ใช่แต่มันเป็นสามเหลี่ยมทะลุออกมาด้วย
เขาขายแฟรนไชส์เหลือเท่าไหร่
ต้นทุนน่าจะ10 กว่าบาทอะเพราะว่าจริงๆอ่ะใบชามันไม่เท่าไหร่นมมันไม่เท่าไหร่แก้วอะใบละ3 บาท
แก้วอะแพง
ไม่หรอกพอดีเพราะร้านเขาอ่ะมันเป็นไม่เสียค่าเช่าไงใช่
ไอ้พวกนี้ก็ส่งไปแล้วไม่แพง
สังสรรค์ก่อนแข่ง วันเสาร์
อ้าวขอบคุณค่ะลูก
อ่ะหันหน้าหาเพื่อนคนไหนเร็วหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ สังสรรค์
สังสรรค์ก่อนหลัง
เพนไม่กินเพนไม่รู้ไง
สนามคุณกินได้โหลกินมาเลยคุณแม่ซื้อมาฝาก
ไม่งั้นเพนกินแบบไม่ดูดไข่มุกขึ้นไปเอาไหมลูก
เดี๋ยวรอบหน้าเขาจะทำ